ตอนที่หนึ่งร้อยเก้า ลุงเป็นภูเขาน้ำแข็งและเธอก็ละลายเขาด้วย เจียงหมานมองดูกู่ติงเหอที่ดูจริงจังและแสงในดวงตาของเขาก็ค่อยๆหรี่ลง เขารู้วิธีแกะสลักหัวใจเธอจริงๆ ความคิดของเธอชัดเจนมากทำไมเขาถึงไม่รู้สึก เป็นไปได้ไหมที่เธอพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่เห็นเธอ เจียงหมานรู้สึกท้อแท้อยู่ครู่หนึ่ง ดังนั้นเธอจึงไม่คิดที่จะแช่บ่อน้ำพุร้อนอีกต่อไปเธอจึงลุกขึ้นและเดินขึ้นไป เจียงหมาน กู่ติงเหอไม่เข้าใจว่าทำไมสีหน้าของเธอเปลี่ยนไป เขาแอบนึกถึงสิ่งที่เขาเพิ่งพูดออกไป เขาไม่ได้ทำให้เธอขุ่นเคืองแล้วทำไมเธอถึงโกรธล่ะ อย่าสนใจฉันเลย เจียงหมานอารมณ์เสียตอนนี้เธอแค่อยากอยู่คนเดียวและเงียบๆกระบวนการไล่ล่าลุงยากจริงๆกู่ติงเหอแข็งตัวอยู่กับที่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเจียงหมานเช่นนี้ ราวกับว่าดอกไม้ทั้งหมดในโลกได้สูญเสียสีสันไป เธอเศร้ามากเขาทำอะไรผิด เจียงหมานเดินกลับคนเดียว แต่ผ้าเช็ดตัวที่เดิมวางไว้ข้างบ่อน้ำพุร้อนกลับถูกคนที่ไม่รู้จักเอาออกไป เธอขมวดคิ้วเล็กน้อยและมองไปรอบๆและพบว่าผ้าเช็ดตัวของเธอถูกเด็กอายุเจ็ดหรือแปดขวบโยนลงบนพื้นด้วยและเล่นกับเท้าของเขา เจียงหมานแอบทนความโกรธของเธอผ้าเช็ดตัวเปื้อนและเธอไม่ต้องการมันอีกต่อไป มันเป็นแค่เด็กและเธอไม่อยากทะเลาะกับเขา แต่เจียงหมานไม่สนใจแต่เด็กก็ชี้มาที่เธอแล้วพูดว่า แม่ดูพี่สาวที่ใส่เสื้อผ้าตัวเล็กๆสิคุณยายบอกว่าเธอผิดศีลธรรมและไร้ยางอาย คำพูดของเขาดังพอที่ทุกคนรอบตัวเขาจะได้ยิน ทุกคนมองเจียงหมานโดยไม่สมัครใจด้วยความดูถูกและความอาฆาตพยาบาทในสายตาของเขา ผู้ชายบางคนถึงกับผิวปากใส่เจียงหมาน เจียงหมานโกรธมากจนอยากจะตีใครสักคนเธอเดินตรงไปหาเด็กชายแล้วพูดด้วยใบหน้าเคร่งขรึม คุณรู้ไหมว่าคุณต้องรับผิดชอบทางกฎหมายอะไร ถ้าคุณใช้ของส่วนตัวของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ดูถูกผู้อื่นและใส่ร้ายชื่อเสียงของคนอื่นในที่สาธารณะ รู้หรือไม่ผลที่จะตามมาจะเป็นอย่างไร น้ำเสียงของเธอเฉียบคมและดวงตาของเธอเย็นชามากซึ่งทำให้เด็กชายตกใจจนร้องไห้ทันที ผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังเขารีบลุกขึ้นและยกกำปั้นของเธอไปที่เจียงหมาน คุณกล้าดียังไงมาทำให้เด็กกลัวเขาอายุเท่าไหร่และคุณอายุเท่าไหร่ คุณแต่งตัวแบบนี้ไปรอบๆเพื่อดึงดูดผึ้งและผีเสื้อ แล้วคุณล่ะอย่าให้คนอื่นพูดถึงสิ ถ้ากล้าทำก็กล้ารับพ่อของเด็กชายก็เข้ามาอุ้มลูกชายไว้ในอ้อมแขนและกล่าวหาเจียงหมานว่า ลูกชายของฉันได้รับอิทธิพลจากคุณยายของเขาและพูดตรงไปตรงมามากขึ้น คุณต้องโต้เถียงกับเด็กด้วยหรือเปล่านอกจากนี้ถ้าคุณแสดงออกมาก็ไม่ คุณแค่มอบให้คนอื่นหรือเห็นไหมเขาพูดถูก เจียงหมานพูดไม่ออก อะไรคือความแตกต่างระหว่างคำพูดของบุคคลนี้กับคนที่ใส่กระโปรงสั้นเพียงเพราะชอบถูกลวนลาม เพราะเธอใส่ชุดว่ายน้ำสวยๆแล้วเธอพยายามจะหลอกคนอื่นหรือ เธอเยาะเย้ย คนที่มีความคิดสกปรกจะมองว่าทุกอย่างสกปรก แค่มองคุณและอย่าให้ใครมาล่อลวงคุณเลยขนาดแค่มองคุณก็น่ารังเกียจแล้ว ชายคนนั้นไม่คาดคิดว่าเจียงหมานจะกล้าพูดแบบนั้นกับเขา ทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปและเขายื่นมือออกเพื่อดึงเจียงหมาน และเขาพูดด้วยน้ำเสียงสกปรก ฉันเคยเห็นผู้หญิงหลายคนเช่นคุณ ทำไมถึงใส่เสื้อผ้าที่เปิดเผยแบบนี้ล่ะแค่อยากนอนกับคนอื่นเฉยๆหรือ ไม่ใช่เพื่อซื้อตั๋วไปบ้านพักน้ำพุร้อนเพื่อจับไคซีงั้นหรือ นี่วันนี้ฉันไม่เพียงอยากสัมผัสคุณแต่ฉันยังอยากนอนกับคุณด้วย เขาสัมผัสหน้าอกของเจียงหมานโดยตรงโดยไม่ลังเลใดๆ เจียงหมานรู้สึกป่วยหนัก ขณะที่เธอกำลังจะถอยห่างจากการสัมผัสและพูด เธอก็ถูกดึงเข้าไปในอ้อมแขนของเขาอย่างแรง กู่ติงเหอวางผ้าเช็ดตัวบนไหล่ของเธอตบเธอเบาๆ จากนั้นค่อยๆเดินไปหาชายที่เพิ่งพูด เขาดูจริงจังและไม่พูดอะไรแต่ทุกการเคลื่อนไหวบ่งบอกถึงอันตรายที่น่ากลัว ชายคนนั้นถอยกลับโดยไม่สมัครใจ และมือของปีศาจที่แต่เดิมเอื้อมไปหาเจียงหมานก็แข็งค้างอยู่ที่นั่น คุณ คุณจะทำอะไรผมบอกคุณแล้วการตีใครสักคนมันผิดกฎหมาย เขาร้องไห้และถูกกู่ติงเหอต่อยที่หน้าและปากของเขาเริ่มมีเลือดออก เขาเจ็บปวดมากจนพูดไม่ชัด คุณฉันจะฟ้องคุณ แต่ทันทีที่เขาเปิดปากเลือดที่เปื้อนปากก็ไหลออกมาไม่หยุด เขากลอกตาและเกือบจะเป็นลม ภรรยาและลูกชายก็ตกใจกลัวเช่นกันภรรยาจึงไปช่วย สามีสามีคุณโอเคไหม ลูกชายของเขาก็น้ำตาไหลเมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ กู่ติงเหอจึงพูดว่า หมัดนี้มีไว้เพื่อเตือนคุณว่าอย่ายุ่งกับภรรยาของฉัน นี่คือวิลล่าบ่อน้ำพุร้อนเธอแต่งตัวดีมากและมันจะไม่ส่งผลกระทบต่อคุณ ยิ่งไปกว่านั้นมีผู้หญิงไม่ถึงพันคนด้วยซ้ำในชุดว่ายน้ำในวิลล่าบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้หลายร้อย ทำไมคุณถึงดูถูกเธอด้วยวาจาภรรยาของคุณเองไม่ได้สวมชุดว่ายน้ำหรือ ชายคนนั้นหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาอย่างสั่นเทา โทรหาตำรวจฉันจะฟ้องฟ้องเขา แน่นอนถ้าคุณไม่ฟ้องฉันฉันก็จะฟ้องคุณเหมือนกัน หากคุณดูถูกภรรยาของฉันฉันจะทำให้คุณชดใช้ตามราคาที่คุณสมควรได้รับ ตอนนี้ชายคนนั้นลังเลเขารู้ด้วยว่าเมื่อกี้เขากล้ามาก เขาเห็นว่าเจียงหมานสวยหุ่นดีและที่สำคัญกว่านั้นคือยังโสดเขาเลยอยากจะถือโอกาสหยอกล้อเธอ ถ้าเขาโทรแจ้งตำรวจจริงๆตามที่เขาพูด เกรงว่าไม่เพียงแต่เขาจะไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆเท่านั้นแต่ยังต้องจ่ายเงินก้อนโตด้วย ยิ่งไปกว่านั้นชายคนนี้ไม่ใช่คนที่จะล้อเล่นด้วยเมื่อมองแวบแรก ตอนนี้เขาชนกำแพงอิฐแล้วเขาช่างโชคร้ายอะไรเช่นนี้ ดูเหมือนว่าจะลดเรื่องสำคัญลงเหลือเรื่องรองจะดีกว่า เขากลอกตาและเขาก็ตบภรรยาของเขาทันทีและดุเธอ ฉันบอกคุณแล้วหลายครั้ง เพื่อให้คุณดูเสี่ยวเจียทำไมคุณไม่เชื่อฟัง ตอนนี้เดือดร้อนหรือทำไมไม่รีบไปขอโทษลุงกับป้าซะ หญิงสาวจ้องมองเขาด้วยความไม่เชื่อปิดหน้าอยู่นานก่อนจะร้องออกมาด้วยความโศกเศร้า หลังจากทุบตีภรรยาของเขาชายคนนั้นก็ยกขาขึ้นเพื่อสอนบทเรียนให้กับเสี่ยวเจียลูกชายของเขา เสี่ยวเจียค่อนข้างหยิ่งในตอนแรกและรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามหลังจากถูกทุบตีเขาก็ตกตะลึงและร้องไห้อย่างอกหัก ผู้หญิงและเด็กต่างก็ร้องไห้จากนั้นผู้ชายก็พูดว่า ฉันขอโทษฉันทำผิดพลาดไปเมื่อกี้ฉันขอโทษคุณโปรดยกโทษให้ฉันด้วย ฉันไม่ใช่คนที่คุณควรขอโทษ กู่ติงเหอกอดไหล่ของเจียงหมาน รูปร่างสูงของเขาราวกับกำแพงยืนอยู่ข้างหลังเธออย่างมั่นคงเพื่อปกป้องเธอจากลมและฝน ผู้คนที่วางแผนจะดูการแสดงก่อนที่จะถอยออกไป พวกเขาไม่กล้ามองเจียงหมานด้วยท่าทางหยาบคายอีกต่อไป และแม้แต่หลีกเลี่ยงความเฉียบคมของเขาด้วยซ้ำ เพราะพวกเขารู้ว่าใครง่ายที่จะยุ่งด้วยและใครที่พวกเขาไม่สามารถยุ่งด้วยได้ กู่ติงเหอซึ่งมีนิสัยที่น่าประทับใจต่อหน้าพวกเขา ไม่ใช่คนที่พวกเขาสามารถทำให้ขุ่นเคืองได้ ผู้หญิงที่เคยถูกล้อเล่นมาก่อนก็มองดูกู่ติงเหอด้วยความรู้สึกขอบคุณ มีคนมากมายในโลกที่ชอบมองพวกเขาผ่านแว่นตาสีแต่พวกเขาทำอะไรไม่ได้เลย ภายใต้การคุ้มครองของกู่ติงเหออย่างน้อยก็ในวิลล่าน้ำพุร้อนแห่งนี้ จะไม่มีใครกล้ารังควานพวกเขาอย่างโจ่งแจ้ง เจียงหมานซึ่งแต่เดิมมีอารมณ์ต่ำมาก เธอโกรธมากเมื่อเจอเรื่องแบบนี้ แต่เมื่อกู่ติงเหอลุกขึ้นยืนและพูดแทนเธออาการซึมเศร้าทั้งหมดก็หายไป เธอจ้องมองไปที่กู่ติงเหออย่างว่างเปล่ามองโปรไฟล์สามมิติที่หล่อเหลาของเขาราวกับมีด ราวกับว่ามันถูกสลักไว้ที่ก้นบึ้งของหัวใจของเธอ นี่คือความรู้สึกที่ได้รับการสนับสนุนจากใครบางคนโดยไม่มีข้อกำหนดใดๆใช่ไหม เธอ เธอชอบลุงจริงๆ เธอชอบลุงที่จะปกป้องเธอลุงที่ก้าวหน้าและถอยไปพร้อมกับเธอและลุงที่ทุบตีคนเพื่อเธอ วิธีที่ลุงต่อยเมื่อกี้ช่างแมนจริงๆ ไม่ว่าอาการสะดุ้งหรือบาดเจ็บก็ตามปล่อยมันไว้ตามลำพัง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเธอจะติดตามลุงของเธอเสมอ ถึงลุงจะเป็นภูเขาน้ำแข็งแต่เธอก็ต้องละลายเขาให้ได้ บทที่หนึ่งร้อยสิบ ฉันจะไม่ยอมให้ใครรังแกคุณ ชายคนนั้นก้มศีรษะลงและขอโทษเจียงหมาน ขอโทษฉันขอโทษฉันเพิ่งจะทำผิด เจียงหมานรู้สึกอบอุ่นในใจและไม่อยากจะเถียงกับเขาอีกต่อไป ฉันหวังว่าคุณจะเลิกดูถูกผู้หญิงแบบไม่ได้ตั้งใจอีกในอนาคต เพราะแม่ของคุณก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ชายคนนั้นตกใจแล้ววิ่งหนีไปด้วยความอับอาย เจียงหมานโน้มตัวไปใกล้หูของกู่ติงเหอแล้วกระซิบว่า คุณลุงคุณดูหล่อมากตอนที่ปรากฏตัวเมื่อสักครู่นี้ กู่ติงเหอถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขายังคงคุ้นเคยกับเจียงหมานที่ไม่โกรธเช่นนี้ ฉันจะส่งทนายความมาจัดการเรื่องนี้เจียงหมานฉันขอโทษ มันเป็นความประมาทของฉันที่บั่นทอนความสุขของคุณฉันไม่ได้ปกป้องคุณอย่างดี ไม่ เจียงหมานส่ายหัว คุณลุงฉันดีใจมากที่คุณสามารถปกป้องฉันได้ อันที่จริงผู้คนมากมายในโลกนี้มองผู้คนผ่านแว่นตาสี ผู้หญิงจะถูกเลือกปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรมเสมอ คุณลุงคุณดีมากฉันชอบมาก กู่ติงเหอยิ้มเล็กน้อยและมองเธออย่างจริงจัง เจียงหมานจำไว้ว่าภายใต้ปีกของฉันฉันจะไม่ยอมให้ใครกลั่นแกล้งคุณแม้แต่การโจมตีด้วยวาจา เขาตกลงที่จะปกป้องเธอเป็นเวลาสามปี ดังนั้นไม่ควรพลาดแม้แต่วินาทีเดียว นั่นคือวิธีที่เขาปกป้องข้อบกพร่องของเขา คุณลุงไปอาบแดดที่นั่นกันเถอะ เจียงหมานรู้สึกมีความสุขมากจนชี้ไปที่ป่ามะพร้าวที่อยู่ไม่ไกลแล้วพูด กู่ติงเหอเห็นด้วยโดยธรรมชาติทั้งสองเดินไปด้วยกันและเขาสุ่มเลือกสถานที่ที่จะนอนลง เจียงหมานชี้ไปที่ลูกมะพร้าวบนต้นแล้วพูดว่า ฉันอยากดื่มนี่ กู่ติงเหอมองดูความกระตือรือร้นของเธอที่จะลอง จากนั้นลุกขึ้นและเอื้อมมือไปเลือกอันหนึ่งให้เธอ เจียงหมานรู้สึกว่าการที่ชายร่างสูงคนนี้มีประโยชน์มากมายเช่นตอนนี้ แต่เธอรู้สึกสับสนเล็กน้อยเมื่อมองดูกะลามะพร้าวที่ฟูนุ่ม โชคดีที่เจ้าหน้าที่ได้อุปกรณ์มาในเวลานี้เปิดกะลามะพร้าว และมอบหลอดให้เธอสองอัน เดิมทีเจียงหมานต้องการเก็บลูกมะพร้าวอีกลูก แต่เมื่อเธอเห็นหลอดสองลูกนี้เธอก็เปลี่ยนใจทันที เธอสอดหลอดเข้าไปแล้วแสดงให้กู่ติงเหอดู มันหวานมาก คุณลุงอยากลองไหม กู่ติงเหอโบกมือของเขาเขาไม่มีความสนใจในเรื่องนี้ เจียงหมานรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เธอจึงหาที่นั่งแล้วนั่งลงโดยมุ่งความสนใจไปที่การดูดน้ำมะพร้าวในมือ เมื่อเห็นเธอดื่มอย่างมีความสุขกู่ติงเหอก็รู้สึกกระหายน้ำเล็กน้อย เขากำลังจะไปเอาขวดน้ำที่อยู่ใกล้ๆ แต่เจียงหมานยื่นมะพร้าวให้เขาทันทีด้วยรอยยิ้มสดใสบนใบหน้า คุณลุงอร่อยจริงๆลองเลย ในตอนท้ายของประโยคมีนัยยะของการตุ้งติ้งอยู่ในน้ำเสียงของเธอโดยไม่รู้ตัว กู่ติงเหอจิบไปสองครั้งอย่างไม่เต็มใจน่าแปลกที่เขาคิดว่ามันดีจริงๆ เมื่อเห็นว่าเขาพอใจเจียงหมานก็วางมะพร้าวทั้งหมดไว้ในมือของเขาด้วยใบหน้าแดงก่ำ ลุงดื่มเถอะฉันอิ่มแล้ว กู่ติงเหอหยิบมันขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้โดยถือมันไว้ในมือและจิบบ้างเป็นครั้งคราว เจียงหมานมองดูหลอดทั้งสองอันที่เหมือนกันและไม่กล้ากระพริบตา ถ้าลุงดื่มผิด แล้วพวกเขาจูบกันทางอ้อมหรือ เพียงแต่เธอรอมาเป็นเวลานานและกู่ติงเหอไม่ได้ดูดหลอดผิด ดังนั้นเธอจึงผิดหวังทันที ลุงสมควรที่จะเป็นผู้รับเหมามีความเข้าใจเรื่องการแบ่งเขตเป็นอย่างดีและเขาจะไม่มีวันล้ำเส้น ลืมไปได้เลยว่าเธอไปดูว่ามีอาหารอร่อยอะไรบ้างในบริเวณพักผ่อนแห่งนี้ เจียงหมานวิ่งไปรอบๆและกลับมาพร้อมกับอาหารจำนวนหนึ่ง มีน้ำผลไม้หนึ่งแก้วเค้กหนึ่งชามเยลลี่น้ำแข็งและไส้กรอกแฮมสองชิ้น เธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะมีคนขายแฮมในวิลล่าน้ำพุร้อนแห่งนี้ ไส้กรอกแฮมร้อนด้วยน้ำมันและมีกลิ่นหอมอร่อยตั้งแต่แรกเห็น เธอยื่นหนึ่งในนั้นให้กู่ติงเหอ กู่ติงเหอโบกมือทันทีเพื่อแสดงว่าเขาจะไม่กินมัน ดังนั้นเธอจึงต้องเอามันกลับมา ลุงไม่ชอบขนมจริงๆด้วย มันง่ายกว่าสำหรับเธอ ต่อไปเจียงหมานก็เริ่มรับประทานอาหาร เธอกินไส้กรอกแฮมครึ่งหนึ่งเค้กครึ่งหนึ่งและบะหมี่เยลลี่ครึ่งหนึ่ง แม้แต่น้ำผลไม้ก็ยังกินเพียงครึ่งเดียว เธอตบท้องกลมๆของเธอแล้วพูดว่า คุณลุงฉันอิ่มแล้วทานให้หมดเธออย่าให้เสีย กู่ติงเหอ เขายอมรับข้อเสนออย่างไม่เต็มใจและเริ่มกินเค้กอย่างช้าๆ การกัดนี้เหมือนกับการเปิดประตูสู่โลกใหม่ ครีมที่นุ่มเข้มข้นและหวานละลายในปากของเขา และผลไม้ที่อยู่ด้านบนก็สดมากเช่นกันพร้อมด้วยรสชาติผลไม้ที่หลากหลาย ซึ่งเพิ่มความอยากอาหารของเขาอย่างมาก เขาอดไม่ได้ที่จะขุดสองสามช้อนเต็มคำ ใช่มันอร่อยดี เจียงหมานมีความสุขมาก จริงหรือคุณคิดว่าเค้กนี้อร่อยใช่ไหม ดีจัง กู่ติงเหอรู้สึกว่ามันดีจริงๆในช่วงสามสิบปีของชีวิตนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนชวนเขากินเค้ก ตอนที่เขาฉลองวันเกิดตอนเด็กๆเขาตั้งตาคอยที่พ่อแม่ของเขาจะกลับมา แม้ว่าจะเป็นแค่วันเกิดที่มีความสุขของลูกชายแต่เขาก็จะมีความสุขมาก น่าเสียดายที่พ่อของกูเป็นคนนอกที่โรแมนติกและไม่เคยอาศัยอยู่ที่บ้าน และเขาก็ไม่สนใจลูกชายด้วยซ้ำ แม่ของเขาร้องไห้ทั้งวันเพื่อเขาและชีวิตของเธอช่างน่าสังเวช มีเพียงคุณปู่เท่านั้นที่อยู่เคียงข้างเขาทุกครั้ง แต่คุณปู่มักจะใช้แต่มาตรฐานของทายาทตระกูลกู่ถามเขาเท่านั้น แล้วทำไมเขาถึงต้องเสียเวลาร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดให้เขาและตัดเค้กด้วย เขาก็เลยไม่ได้กินเค้กเลย เพราะถ้าตัดเค้กก้อนใหญ่ขนาดนี้ก็จะไม่สมบูรณ์ เจียงหมานมองดูเขากินเค้กเสร็จด้วยความรู้สึกเศร้าอย่างอธิบายไม่ถูกไปทั่วทั้งร่างกายของเธอ เธออดไม่ได้ที่จะก้าวไปข้างหน้าและกอดเขา ลุงวันเกิดคุณเมื่อไหร่ฉันขอฉลองร่วมกับคุณได้ไหม กู่ติงเหอเงยหน้าขึ้นมองเธอ พวกเขาจะอยู่ด้วยกันอีกสามปี ดังนั้นจึงไม่ผิดที่จะฉลองวันเกิดของกันและกันเขาจึงตกลงว่า เอาล่ะฉันจะฉลองวันเกิดของคุณด้วย เจียงหมานพยักหน้าอย่างมีความสุข ในที่สุดกู่ติงเหอก็กวาดล้างทุกสิ่งที่เจียงหมานทิ้งไว้ และทั้งสองก็กลับห้องด้วยกัน แต่แผนกต้อนรับบอกเธอว่าเฉินถงจองห้องพักให้พวกเขาเพียงห้องเดียวเท่านั้น คืนนี้เธอจะนอนห้องเดียวกันได้ยังไง เจียงหมานกดโทรศัพท์ของเฉินถงด้วยอาการปวดหัวเชื่อมต่อสายได้อย่างรวดเร็ว แต่เฉินถงกำลังสาปแช่ง ซูหยางคุณหยุดทำตัวเป็นเด็กสักทีได้ไหม หากคุณยังสร้างปัญหาอย่างไร้เหตุผลต่อไป ฉันจะโทรหาแม่ของคุณแล้วบอกเธอว่าให้พาคุณกลับไป บ้าจริงฉันโกรธมากหมานหมานฉันเป็นอะไรไป เธอบอกว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องและเฉินถงกลอกตาด้วยความรังเกียจหมานหมานคุณโง่หรือเปล่าคุณคิดว่าคุณโง่ไหม ฉันกำลังสร้างโอกาสให้กับคุณและคุณสองคนก็เหมือนกัน ห้องอื่นก็เหมือนกันนอนสมันจะได้ทำให้เขาล้มลงได้ ซูหยางที่ยืนอยู่ข้างๆเขาพูดทันทีว่า พี่สาวคุณมีประสบการณ์มากคุณคงเคยทำให้คนล้มลงบ่อยๆแต่ทำไมคุณถึงไม่ชอบฉันมากขนาดนี้ล่ะ คุณออกไปจากที่นี่ เฉินถงกำลังจะโกรธเขาเธอเตะซูหยางด้วยความโกรธ ถ้าคุณกล้าแอบฟังโทรศัพท์ของคนอื่นก็ออกไปจากที่นี่ พี่สาวอย่าดุขนาดนั้นสิคุณดูฉันก็มี จากนั้นได้ยินเสียงน้ำที่ตกลงมาและโลกทั้งใบก็เงียบลง เฉินถงหายใจเข้าลึกๆพยายามยิ้มอย่างเต็มที่แล้วพูดว่าหมานหมานได้โปรดเข้าไปในห้องกับกู่ติงเหอแล้วพักผ่อนเถอะ เธอรู้สึกว่าเธอไม่กล้ามองตรงไปที่ลุงของเธออีกต่อไป บทที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อยู่ในเลิฟโฮเทลกับลุงของฉันหรือ เจียงหมานวางสายโทรศัพท์และเผชิญหน้ากับกู่ติงเหอและอธิบายเสียงแหลมว่า ฉันขอโทษนะคุณลุงเฉินถงบอกว่าห้องถูกจองเต็มแล้ว และมีเพียงสามห้องเท่านั้นที่ถูกจองไว้ ข้อแก้ตัวนี้ลึกซึ้งมากจนแม้แต่ตัวเธอเองก็ยังไม่เชื่อ สามห้อง กู่ติงเหอเข้าใจทันที ดูเหมือนว่าเจียงหมานไม่ได้บอกเฉินถงว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างพวกเขา ดังนั้นเฉินถงจึงเข้าใจผิด เนื่องจากพวกเขาเป็นสามีภรรยากันแม้ว่าจะเป็นของปลอม แต่ในสายตาของคนนอกพวกเขาก็มีจริงและเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะนอนด้วยกัน คืนนี้คุณนอนบนเตียงส่วนผมจะไปนอนที่โซฟา เขาไม่ต้องการอธิบายเพิ่มเติมเขาแค่อยากให้เจียงหมานเข้าใจ จากนั้นรูดบัตรเพื่อเข้าไปก็พบว่าห้องตกแต่งอย่างดี แต่ทันทีที่ก้าวเข้ามาก็ตะลึงกับดอกกุหลาบที่ปกคลุมทั่วทั้งเตียง วางดอกกุหลาบรูปหัวใจขนาดใหญ่ไว้ตรงกลางซึ่งดูเหมือนห้องจัดงานแต่งงานมากกว่า สิ่งนี้ต้องได้รับการออกแบบโดยเฉินถง เจียงหมานพยายามดิ้นรนเพื่อให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผล ท้ายที่สุดไม่มีโรงแรมใดจะตกแต่งห้องแบบนี้ได้ นี่ไม่ใช่ห้องจัดงานแต่งงานและเตียงที่เหมาะสมใช่ไหม แผนผังนี้ค่อนข้างมีเอกลักษณ์ ดูเหมือนว่ามีเหตุผลว่าทำไมวิลล่าน้ำพุร้อนถึงได้รับความนิยมมาก กู่ติงเหอเคยพักในโรงแรมหลายแห่ง แต่โรงแรมหลายแห่งประสบปัญหาประเภทนี้และมีไม่มากนักที่สะดวกสบาย แต่เขาตกหลุมรักเตียงที่ไม่เหมือนใครตั้งแต่แรกเห็น เจียงหมานไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะริเริ่มโน้มน้าวเธอ หินก้อนใหญ่ตกลงสู่พื้นในใจเธอเธอพยักหน้าซ้ำๆใช่แล้วถูกต้องโรงแรมนี้ได้รับการตกแต่งอย่างดีมันดูเหมือนห้องสำหรับงานแต่งงานจริงๆเธอไม่อยากดื่มอะไรเลยจริงๆบางทีกู่ติงเหออาจจะรู้สึกมีความสุขมาก่อน แต่ตอนนี้เขาเชื่อมโยงสิ่งนี้กับห้องจัดงานแต่งงานแล้ว เขาอาจเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ด้วยเหตุนี้เธอจึงได้ยินกู่ติงเหอพูดว่า หากนี่คือห้องจัดงานแต่งงานก็ควรโพสต์ข้อความแสดงความยินดี และเตียงก็ควรปูด้วยถั่วลิสงและอินทผลัมสีแดงนี่คือกฎของผู้สูงอายุ เจียงหมานกระพริบตาและเข้าใจประเด็นสำคัญ คุณลุงคุณทราบขั้นตอนในการแต่งงานได้อย่างไร เขาเคยแต่งงานหรือเปล่าจู่ๆเจียงหมานก็รู้สึกเศร้ามากเมื่อคิดถึงความเป็นไปได้นี้ เธอรับไม่ได้ที่วันหนึ่งลุงของเธอจะแต่งงานกับคนอื่นและเป็นของผู้หญิงคนอื่น กู่ติงเหอเหลือบมองเธออย่างช่วยไม่ได้ เจียงหมานคุณอายุเพียงยี่สิบปีและยังไม่ได้เข้าร่วมงานแต่งงาน เมื่อคุณอายุสามสิบคุณจะต้องเผชิญกับการต่อสู้หลายร้อยครั้งราวกับว่าคุณอยู่ที่นั่น เกิดอะไรขึ้นชัดเจนไหม เจียงหมานพยักหน้าอย่างชัดเจนดูเหมือนว่าเธอจะคิดมากไป ถ้าสุภาพบุรุษอย่างลุงมีภรรยาเก่าจริงๆเขาจะไม่ปิดบังเธอแน่นอน เธอเชื่อว่านิสัยของลุงของเธอจะไม่โกหกเธอ คุณลุงคุณไปร่วมงานแต่งงานมาแล้วทั้งหมดกี่งาน เจียงหมานเหนื่อยจากการเล่นเมื่อกี้และตื่นแต่เช้า เธอจึงหาเก้าอี้ตัวหนึ่งและนอนลงอย่างเกียจคร้านและพูดคุยกับกู่ติงเหออยู่พักหนึ่ง กู่ติงเหอคิดอย่างรอบคอบก่อนที่จะพูดว่า ประมาณเจ็ดหรือแปดครั้ง ลุงสามารถอยู่ได้เหมือนพระในสภาพแวดล้อมที่ใหญ่โตขนาดนี้ พลังจิตของเขาไม่ธรรมดาจริงๆ แต่ถ้าในอนาคตจะแต่งงานกันจริงๆก็ฝากให้ลุงวางแผนได้ น่าเสียดายหากไม่ใช้พรสวรรค์ที่ดีเช่นนี้ เจียงหมานรู้สึกมีความสุขและมองไปที่กู่ติงเหอด้วยความกระตือรือร้น ลุงถ้าคราวหน้าไปงานแต่งงานก็พาฉันไปด้วยสิฉันก็อยากเห็นเหมือนกัน ตกลง กู่ติงเหอพยักหน้า คุณไม่ได้ไปร่วมงานแต่งงานของน้องสาวคุณหรือ เจียงหมานพูดถึงน้องสาวของเธอแล้วเธอถอนหายใจ งานแต่งอยู่ที่ไหนพวกเขาเพิ่งได้รับทะเบียนสมรสและครอบครัวก็รับมันไปโดยไม่ได้ดื่มด้วยซ้ำดีนะคุณไม่ว่าถ้าไม่มีน้องสาวของฉันฉันคงไม่สามารถไปเรียนวิทยาลัยได้ เมื่อกล่าวถึงเจียงเฉียวเจียงหมานก็เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง แม่เจียงเห็นแค่พี่ชายของเธอเท่านั้น และสองเพียงอื่นให้เจียงโบเวน กูติงเหอเฉียวเก่งมาก เธอเปียกฝนแต่เธอก็ยังพยายามกางร่มให้คนอื่นอย่างเต็มที่ ช่างน่าเสียดายสำหรับผู้หญิงที่มีจิตใจดีเช่นนี้ คุณควรติดต่อน้องสาวของคุณให้บ่อยขึ้นในอนาคต เพื่อดูว่าเธอต้องการอะไรและเราจะสนับสนุนเธอได้หรือไม่ ดวงตาของเจียงหมานเป็นประกาย ลุงนี่คือไอวูจิวูหรือ โอเคฉันจะไปขอบคุณค่ะลุง กูติงเหอยิ้มแล้วพูดว่า ระหว่างคุณและฉันไม่จำเป็นต้องกล่าวขอบคุณ เจียงหมานพยักหน้าอย่างแรง ถูกต้องสำหรับเธอแล้วลุงนั้นแตกต่างจากคนอื่น คำว่าขอบคุณมันดิบเกินไป ทั้งสองคุยกันอยู่ในห้องเป็นเวลานานและโทรศัพท์ของกู่ติงเหอก็เริ่มดังขึ้น ขณะที่เขาอยู่ในห้องตอนนี้กู่ติงเหอก็เปิดคอมพิวเตอร์และเริ่มการประชุมเจียงหมานไม่ได้ตำหนิเขาที่มุ่งความสนใจไปที่งานเพียงอย่างเดียวเมื่อเขาออกไปข้างนอก เธอนั่งเล่นอยู่ในห้องตามลำพังและสุดท้ายเธอก็จัดดอกกุหลาบให้กู่ติงเหอดู ลุงเป็นไงเวอร์ชั่นกุหลาบ ลุงดูสิดูดีไหม กู่ติงเหอเงยหน้าขึ้นและเห็นเจียงหมานยืนอยู่ตรงนั้นยิ้มราวกับสายลมฤดูใบไม้ผลิ ข้างๆเธอมีหัวดอกกุหลาบกู่ติงเหอยิ้มแล้วพูดว่า เป็นความคิดที่ดีเจียงหมานหลังจากคุณเรียนจบคุณสามารถเข้าร่วมแผนกออกแบบของบริษัทได้ เจียงหมานหัวเราะเบาๆคุณลุงครับเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างหาคนออกแบบมาจากไหนครับออกแบบผนังให้ดูเหมือนดอกกุหลาบหรือเปล่า กู่ติงเหอก็ตอบสนองทันที ฉากเมื่อกี้นี้สวยงามมากจนเขาลืมไปว่าตอนนี้เขาเป็นเพียงผู้รับเหมารายเล็กๆเท่านั้น แล้วคุณเคยคิดบ้างไหมว่าจะหางานทำที่ไหนหลังเรียนจบ ฉันยังไม่ได้คิดเรื่องนี้แต่ฉันจะอยู่ที่ถงเฉิงแน่นอน ฉันจะไม่กลับไปที่บ้านเกิดของฉัน เจียงหมานกลัวมากว่าหากวันหนึ่งเธอตื่นขึ้นมา เธอจะถูกแม่เจียงหักหลัง เธอไม่อยากทำผิดพลาดแบบเดียวกับน้องสาวของเธอ พ่อแม่บางคนรักลูกและเป็นห่วงลูกมาก แต่พ่อแม่บางคนมีอคติมากจนมองข้ามความเจ็บปวดของลูกสาวได้ เจียงมู่เป็นคนแบบนี้ กูติงเหอแต่มือบนโต๊ะราวกับว่าเขากำลังวางแผนอะไรบางอย่างหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดว่า หลังจากคุณเรียนจบคุณสามารถไปทำงานในอิเกียเรียลเอสเตทได้เลย ฝ่ายกฎหมายที่นั่นสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว อิเกียหรือลุงคุณรู้จักคนจากอิเกียหรือเปล่า งั้นคุณไม่ควรรับเหมาก่อสร้างบ้านอิเกียทุกหลังใช่ไหม เจียงหมานจงใจพูดติดตลก หลังของกู่ติงเหอยืดออกโดยไม่สมัครใจ เขาต้องการอธิบายว่าอิเกียเรียลเอสเตทเป็นหนึ่งในสาขาของตระกูลกู่ แต่เมื่อเขานึกถึงสิ่งที่เจียงหมานพูดเขาก็อดกลั้นไว้และเขาแค่พูดว่า ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่ทำงานที่อิเกียและเธอก็อยู่แผนกกฎหมายด้วย หากคุณสนใจฉันจะพาคุณไปดูสักวันหนึ่ง เจียงหมานพยักหน้าอย่างแรง ไลฟ์โค้ช การได้รู้จักกับลุงของเธอถือเป็นพรอย่างแท้จริงที่ต้องใช้เวลาหลายชั่วชีวิตในการปลูกฝัง แม้แต่แม่ของเจียงก็ไม่เคยคิดเลยว่าหลังจากเรียนจบเธออยากทำอะไร เธอต้องการแค่เงินเท่านั้น แต่กู่ติงเหอก็ทำได้ เขาวางแผนให้เธออย่างจริงใจวางแผนอนาคตทีละขั้นตอน ลุงแบบนี้จะป้องกันไม่ให้เธอถูกล่อลวงได้อย่างไร